สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันสถาปนาของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญม.บูรพานะครับ ด้านหลังที่มองเห็นอยู่ขณะนี้ ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ค่อนข้างจะสนุกครับ เพราะว่าเป็นเด็กม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 ครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับโอ้วันนี้ได้เจอนักศึกษาไม่เรียกนักศึกษาก็ไม่ถูก ต้องเรียกว่านักเรียนของสาธิต
พิบูล
พิบูลบำเพ็ญอ๋อ
มหาลัยบูรพา
วันนี้เป็นวัน
สถาปนาโรงเรียนค่ะ
อ๋อโรงเรียนอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
59 ปี
59โอ้โหก็อายุยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ59 ปีมีความรู้สึกไงกับการสถาปนาครับใครจะเป็นคนตอบครับ
ก็สนุกดีค่ะมีงานเยอะแยะเลย แล้วก็มีการเต้นการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกดีค่ะ
แล้วน้องล่ะครับ
ก็ดีค่ะ ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเรียน ดีมาก
ย้ำว่าไม่ต้องเรียน
ไม่ต้องเรียน
อ๋อครับแล้วน้องล่ะครับ
ก็อยากให้มีบ่อยๆค่ะ
มีทุกวันเลยดีไหมวันสถาปนามีทุกวันดีไหมครับ
ก็อันนั้นก็ไม่ดีไป
หรือเป็นวันเว้นวัน
ค่ะวันเวลานก็ดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับน้องสองคนครับสวัสดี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 ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ วันนี้คืองานอะไรบูธอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นวันสถาปนาของโรงเรียนนะครับ บูธนี้เป็นบูธเกี่ยวกับการแจกโปสการ์ดส่งข้อความในใจของเราไปให้คนอื่นได้โดยที่
อันนี้ ส่งได้จริงๆส่งได้จริงๆไหมครับหรือว่าส่งได้เฉพาะในโรงเรียนครับ
อ๋อเฉพาะในโรงเรียนนะครับเพื่อความสะดวกของเราด้วยครับ
อยู่ชั้นอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่เป็นชั้นของม.5/5 ครับ เป็นซุ้มส่วนตัวครับ
ม.5 แล้วเหรอครับ
ครับผม
แล้วน้องคิดว่างานสนุกไหมครับ
ก็สนุกครับมี
คิดว่าต้องจัดอีกไหมครับ
ก็มันเป็นจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วอะครับ ครับ
งั้นมีอะไรจะฝากบอกกับเพื่อนทางบ้านไหมครับ
ก็ถ้าว่างๆแบบหยุดเรียนหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้มาเที่ยววันสถาปนาของเรียนเราเหมือนกันนะครับ สนุกมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีเพื่อนทางบ้านนิดนึงครับ
시작은 달콤하게 평범하게 나에게 끌려 언제나 그랬듯이 먼저 말을 걸어와 모든 가능성 열어둬. 사랑은 뭐다 뭐다 이미 수식을 레드 오션 난 breaking my rules again. 알잖아 지루한 걸. 조금 다쳐도 넌 괜찮아. 넌 나를 원해.
เจอแล้วครับตอนนี้เป็นนักแสดงที่เราได้พบในงานกันนี้ปอะไรมอะไรครับเนี่ย
ม.5 ค่ะ
ม.5
ม.6
อ๋ออยู่คนละห้องกันเหรอครับอ๋อแล้วมาแสดงชุดอะไรครับ
อยากโชว์ค่ะ
อยากโชว์แล้วเราล่ะ
อ๋อมันเป็นแข่งเต้นไง
แล้ว ชุดอะไรครับที่แข่งไปเมื่อสักครู่
ชื่อว่า Queen of the Fall
อ๋อที่เมื่อกี้ได้รับเสียงตบมือเกรียวกราวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีให้ทางกล้องนิดนึงนะครับ น้องสวัสดีจ้าสวัสดีครับอันนี้คือกลุ่มงานอะไรครับเนี่ย
เป็นซุ้มของวันสถาปนาโรงเรียนค่ะ จัดเป็นของเด็กที่เรียนญี่ปุ่น
หมายถึงเป็นวิชาเลือกหรืออะไรครับ
เป็นวิชาเลือกค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องพูดญี่ปุ่นได้ใช่ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
เช่น ญี่ปุ่น
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็โอไฮโอโกไซมามินาซัง
อ๋อ สวัสดีตอน
สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วมีอะไรจะฝากถึงคนทางบ้านไหมครับว่า ปีหน้าขอให้มาเที่ยว
ก็ ปีหน้าโรงเรียนเราก็จะครบ 60 ปีค่ะ งานก็จะน่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะ ก็มากันเยอะๆ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ใครจะให้คำแนะนำว่างานที่จัดมาวันนี้เป็นงานอะไร ใครพอจะตอบได้มั่ง ดูต่างคนต่างชี้ชี้ไปชี้มาอ้าวครับ
หยกไป
เป็นงานอะไรครับ งานอะไร
งานวันสถาปนาโรงเรียนค่ะ
วันสถาปนาโรงเรียน พวกเราได้ขึ้นไปเต้นอะไรไหมครับ เมื่อกี้มาเห็นแวบๆได้ขึ้นไปเต้นนะครับ
ได้ค่ะ
เต้นอะไรครับ เต้นอะไร ชื่อเพลงอะไร
Run Devil Run ค่ะ cover
ได้ชม
cover ครับไม่ได้โชว์ครับ เป็นคนสอน เป็นคนเก็บท่าให้ครับผม
แล้วเห็นออกมาเต้นเป็นคนแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ไฮค่ะ
ชื่อไฮ
ชื่อเนมครับ
อูมค่ะ แพลวค่ะ หยกค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันใน YouTube นะครับ สวัสดีครับ
넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의 노예 Under my skin 내 머릿속을 파고드는 날카로운 눈빛 나 아니고선 움직이지도 않는 그런 머리 네가 선택한 길인 걸 혈관을 타고 흐르는 수억의 나의 크리스탈.
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังขายของอยู่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
คือไก่ทอดค่ะ ชิมดูได้ชิมดูได้ชิมเราซื้อเลยค่ะ
มันชื่อไก่ทอดอะไรครับ
ทาชิโตะค่ะ
เป็นแผกอ่ะกี่ครั้งครับ
ทาชิโตะค่ะ
ปรุงแต่ง เป็นชื่อที่งงงงมาก และอันนี้นะครับ อันนี้เป็น
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ ไข่เจียวอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังรอก็เลยมาสั่งเพิ่มอีกค่ะ
อ๋อครับ โอเคครับ โอ้ยจานนี้ท่าทางจะอร่อยมากเลยนะครับ
ครับอร่อยมากครับ
นี่เป็นฝีมือของลูกศิษย์อาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ม
.1/6 กับ/7ครับผม
โอ้โหนี่ท่าทางน่าอร่อยนะครับ
ครับ
อันนี้คืออาจารย์ประจำชั้นครับอาจารย์ชื่อ
อาจารย์ชัชวาลบุญสวัสดิ์ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงหล่อมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้วันนี้เห็นม.1/6 และ 7 หรือ6กับ 7 6กับ 7 สองห้องเลยใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็คุณแม่ก็มาช่วย ทอดไข่กับทอดไก่ใช่ไหมครับ แล้วช่วยดูแลครับ เห็นบอกมาทำทั้งคืนเลยใช่ไหมครับตอนเต็นท์
อ๋อค่ะแน่นอนค่ะทำทั้งคืนเลยค่ะ จนมืดเลยค่ะ
แล้วอันนี้ช่วย
อ๋อ อันนี้เราเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาเป็นบริการให้น้องเวลาเหนื่อยก็จะได้ดื่มน้ำกัน
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
ค่ะ ส่วนกำลังใจค่ะ
เป็นกำลังใจคุณแม่ล่ะฮะ
นิดๆหน่อยๆค่ะ
คุณแม่ครับ
ก็เอาอุปกรณ์มาค่ะ
เอาอุปกรณ์มาเช่น
หม้อหุงข้าว
ถ้าไม่มีหม้อหุงข้าวเราจะไม่มีข้าวกินในวันนี้นะครับแล้วใครเอากระทะกับที่ทอดมา เอากระทะทอดไข่กับ
ใช่
ทอด
ทอดไก่
มาสองอย่างเลย คิดว่าปีหน้าเราจะคงจะเจอคุณแม่ ทุกท่านในงานสถาปนา ของโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
Under my skin 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의.